สวัสดีครับ เครื่องใครมีให้ได้เท่านี้ไหม พร้อมรับชม 1 2 ไป มีใครให้ได้เท่านี้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุยกัน สวัสดีครับเครื่องของคุณอาโกสีนะครับตัว 6,000 วัตต์นะครับ ผมจ่ายไฟเข้าไป 14 โวลต์นะครับกินกระแสประมาณ 0.2 นะครับเพราะว่ามันเป็น 12 โวลต์นะครับกินกระแสเยอะนิดนึง เครื่องเปิดปกตินะครับ โอเคไฟออก 222 AC นะครับ แล้วก็ เพียวซายเวฟ ออกปกตินะครับ เดี๋ยวลองปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ โอเค ถ้าปิดปุ๊บมันก็จะไม่มีสัญญาณนะครับ เอามาลองใกล้ๆคุณอาได้มองง่ายๆนะครับไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เปิดทีนึง ครับ ทำงานปกติ ครับ โอเคกินกระแสคงที่ 0.3 นะครับจ่ายไฟไป 14 นะครับ โอเคก็ทำความสะอาดเครื่องให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเหลือตะแกรงด้านหลังเนี่ยต้องแกะมาดูฝุ่นนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยครับก่อนปิดแปลงไฟทุกครั้งถอดโหลดออกก่อนแล้วค่อยปิดนะครับอันนี้เป็นสายมิเตอร์ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบ เสร็จตั้งเครื่องแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้เทดูว่า 14 โวลต์เครื่องไม่ร้องนะครับ ก็คือเปลี่ยนอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ